อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวมหานครเซี่ยงไฮ้โอ้โห อีซูซุดีแม็กซ์ทั้ง แปด คัน พิสูจน์ความประหยัดน้ำมัน ไกลกว่าทุกครั้ง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตร ขับโดยผู้ใช้จริงบนเส้นทางสุดท้าทาย ข้ามสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ยาวยาว พิสูจน์แล้วประหยัดจริง น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือทุกคัน นี่ไง อีซูซุดีแม็กซ์วิ่งไกลแสนไกลใช้น้ำมันนิดเดียว
อันพระคุณแม่นับคณา
อาจบอกได้ว่าภาพความสุขของแม่และลูกเหล่านี้เกิดขึ้นแทบทุกปี ทุกเดือน ทุกวัน หรือทุกนาที แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน ภาพความรักที่แม่มีต่อลูก อาจไร้ความรู้สึกกับเด็กที่ต้องกำพร้าและถูกทอดทิ้ง แต่ใช่ว่าเด็กๆเหล่านี้จะไม่มีวันที่ได้รับความรัก ความอบอุ่น เพราะยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ยังมีความรักให้ นั่นก็คือบ้านเด็กอ่อนรังสิต ที่มีแม่ใหญ่รัชธรภูลสิทธิ์ให้ความรักและการเลี้ยงดู
สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตหรือบ้านเด็กอ่อนรังสิตนะคะ เกิดก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ สืบเนื่องมาจากเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยมีเหตุการณ์สถานการณ์ทางปัญหาทางสังคมมากมายเกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นการซื้อขายเด็กนะคะ สาเหตุหรือปัจจัยหลักๆเลยที่เด็กมามาจากหลากหลายสาเหตุนะคะ อย่างเช่นถูกทอดทิ้งหลังคลอดตามโรงพยาบาล ถูกทอดทิ้งตามท้องถนนหนทางนะคะ หรือว่าเป็นเด็กเร่ร่อนพลัดหลง หรือว่าบางคนก็เป็นเด็กที่พ่อแม่ต้องโทษ บางคนก็เป็นเด็กที่ถูกอบิวมา หมายถึงถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วบางคนก็เป็นเด็กของผู้รับการสงเคราะห์ คือพ่ออยู่สถานสงเคราะห์ไร้ที่พึ่งชาย แม่อยู่สถานสงเคราะห์ไร้ที่พึ่งหญิง ก็แยกเด็กมาไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตค่ะ
ด้วยความรักและความเมตตาของแม่ใหญ่รัชธรภูลสิทธิ์ ทำให้เด็กเหล่านี้ยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปในสังคมได้ โดยไม่มีความรู้สึกว่าขาดความรัก และการเอาใจใส่จากผู้เป็นแม่
หนูมีความสุขกับตอนตอนที่อยู่กับแม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่ก็รักหนู แม่ใหญ่รักทุกคน
หนูรู้สึกกับแม่ใหญ่ หนูมีความสุขแล้วก็ อบอุ่นแล้วก็รักแม่ใหญ่มากเลยค่ะ
มีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความคาดหวังว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราไปทำงานด้วยเนี่ยจะพัฒนาให้ได้สมกับที่ตามมาตรฐานที่เขาพึงควรได้รับนะคะ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหน คือไปนอกจากไปวัดแล้วเนี่ยยังมาทำบุญหรือมาทำทานหรือมาทำบุญได้ทำงานร่วมกับเด็กๆไม่ต้องมาบริจาคเงินแต่ว่ามาเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้กับเด็กๆได้เป็นแม่ ตัวแทนของแม่ที่เป็นแม่ที่แท้จริงไม่สามารถที่จะให้การดูแลได้แต่ดิฉันเป็นแม่คนที่สอง นะคะที่จะดูแลเด็กๆสามร้อยชีวิต
อาจจะบอกได้ว่าเด็กๆที่นี่โชคดีกว่าเด็กบางกลุ่มหรือบางคน ที่ทุกวันนี้อาจต้องเร่ร่อน หรืออาจไม่ได้รับความรักอย่างที่ควรจะได้ ปัญหาในสังคมทุกวันนี้มีมากมาย จากการที่เด็กต้องถูกทอดทิ้ง อยู่อย่างโดดเดี่ยว และอาจถูกชักนำไปในทางที่ไม่ดี แต่เด็กๆทุกคนจะมีความสุขได้ ไม่ใช่การได้รับความรักจากผู้อื่น แต่ความรักที่มีค่ามากที่สุด คงหนีไม่พ้น กับความรักจากคุณแม่ตัวจริง
รถเสีย ทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
ใครๆที่อยากจะแบ่งปันความรักให้กับเด็กๆในบ้านเด็กอ่อนรังสิตนะคะก็ขอเชิญมาที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตตั้งอยู่ที่ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดก็คืออยากจะให้เด็กๆได้รับความรักความอุ่นจากครอบครัวคืออยู่ในครอบครัวดีที่สุดสถานสงเคราะห์เนี่ยเป็นปลายทางสุดท้ายค่ะเพราะว่าสถานสงเคราะห์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่ง หนึ่งคนดูแลเด็กถึงสิบคนไม่เหมือนกับความรักความอบอุ่นที่แม่หรือพ่อให้การดูแลหนึ่งต่อหนึ่ง
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็น